สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความของน้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะ ลูกชายก็โพสต์ข้อความสั้นๆในภาพนะคะว่าสัญญาว่าจะทำให้ดีขึ้นไปช้าหน่อยแต่ดีกว่าจุดเดิมขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับลีโอโพสต์ให้กำลังใจตัวเองค่ะว่าถึงจะช้าแต่ก็ดีขึ้นกว่าเก่า สัญญาว่าจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆไป แฮชแท็กพัฒนาต่อไป แฮชแท็กขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับ แฮชแท็กขอบคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ด แฮชแท็กขอบคุณแม่เดือน แฮชแท็กขอบคุณรายการไมค์หมดหนี้ เป็นกำลังใจให้ลูกชายนะคะ ทุกวันนี้เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ พัฒนาต่อไปตามสเต็ปนะคะ ต่อกันเลยค่ะ ข้อความโพสต์นี้ก็เช่นเดียวกันให้กำลังใจตัวเองค่ะ น้องลีโอก็ได้อัปเดตโพสต์ว่าการเริ่มจากศูนย์มันทำให้รู้ว่าหนึ่งมีค่ามากแค่ไหน ไปให้สุดอย่ายอมหยุดเพียงเพราะเหนื่อย แล้วก็ใส่อีโมจิสู้ๆมาให้สองอันนะคะ เข้าใจเลย ช่วงนี้ลูกกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อ ไหนจะต้องเรียน ไหนจะต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะคะ แล้วก็งานก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงนี้เหนื่อยแน่นอนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายสู้ต่อไป สู้ให้สุดอย่างที่หนูตั้งใจนะคะ ไม่มีอะไรยากสำหรับน้องลีโอค่ะ เพราะว่าลูกก็ตั้งต้นทำงานตั้งแต่ตอนอายุยังเล็กๆเลยนะคะ ยังไงคิดว่าก็ไปได้สวยค่ะ สู้ต่อไปยาวๆนะคะ กำลังใจดีๆมีให้กันเสมอ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องลีโอไมค์หมดนี่ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจลูกชายเสมอมา ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ